สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเดินไวออนไลน์ขั้นเทพครับวันนี้มาชมหมากฮอสเดินไวๆนะครับวันนี้สู้กับออนไลน์ขั้นเทพนะครับ ไปแล้วครับกระดานที่หนึ่ง ครับไม่ต้อง ดูอะไรมากมายนะครับ นะเดินช้าเดี๋ยวหกล้มนะฮะ เดินไวๆอย่างนี้ นะเดินไวก็มีโอกาสแพ้ไวเหมือนกันนะครับโดนกินง่ายๆก็ดีเหมือนกันครับสนุกสนานดี น่านะครับขึ้นไปแล้วครับโดน อ่าโยนถูกกินสองครับ สามกินสามครับอืม ไม่เป็นไรลุย เดี๋ยวโดนอีกครับ ถูกแรก โดนยังไงครับ อ่าเข้าไปแล้วโดน โยน กินอ่าโดนกินสองนะครับแต่ว่าหมากก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนักนะครับ ต่างคนต่างก็จะไปเข้าฮอต นี่กระดานที่หนึ่งนะครับกระดานที่หนึ่ง เขาเรียกว่าฮอตที่ไม่คิด อ้าวให้กินฮอตนะครับแต่ว่าก็ไล่กินคืนนะครับนี่ทำเพื่อสนุกนะครับไม่มีอะไร ไม่แพ้อยู่แล้วเรื่องแพ้นะครับ คงจะเสมอกันในกระดานนี้นะครับ กระดานที่หนึ่งนะครับอ่า เสมอกันครับ ไปกระดานที่สองเลยครับกระดานที่สอง เดินไวนะครับได้ใจคนชม แต่ว่าดูแล้วอาจจะงงนะครับกินยังไงนะคิดไม่ทันนะครับแต่ว่า เดินไปไว รัวรัวรัวเนี่ย เหมือนนักมวยนะ ชกเร็วๆเราดีเราก็สนุกสนานดีนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับ หมากฮอตเดินไวๆ เป็น ออนไลน์ขั้นเทพนี่แหละครับ
เอาค่ำแล้วไม่ได้โทรหาเขาเราเมื่อวานเขาไอ้นัดจะมาเรียนมาเนี่ยเขาก็นัดอยู่แล้วไง
อ่าเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วครับ อืม
เมื่อวานก็บอกว่านัดเมื่อวาน
เอาลุย ไล่แล้วครับ
ก็เริ่มค่ำแล้ว
อืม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  โอ้นะครับ กินครับ ถูกกินคืนนะ แต่ว่าเป็นไรนะครับได้เปรียบสำหรับหมาก หงายนะครับได้เปรียบอยู่ กินครับ อืม เดี๋ยวก็สกัดอีกครับกินฟรีอีกนะครับ ก็ถือว่าใน กระดานที่สองนี้ หมาก หงาย กำลังจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เข้าฮอตครับ เล่นเพื่อสนุกสนุกนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม นะครับนี่เป็นกระดานที่สองแล้วนะครับ เดินไวๆกระดานที่สองใช้เวลาไม่มาก วันนี้เล่น ใช้เวลาแปดนาทีเศษนะครับ ด้วย ห้ากระดานนะครับเล่นห้ากระดาน เขาเรียกว่าไว นะครับ ก็ ลองใจ ออนไลน์กระเทพดูนะครับ อืม ไปขึ้นฮอตครับ กระดานนี้ก็ คงชนะอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ เตรียมข้าวฮอตครับ เตรียม จับเส้นกลาง ขยับไล่ เตรียมข้าวฮอต อ่าครับ กระดานนี้กระดานที่สองนะครับ เป็น หมากหงายนะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สาม กระดานที่สามเลยนะครับไวๆ ถูกใจคนชม ครับ โอ้โหนะครับอ่าจัดการเลยครับ กินสามเลยนะครับโอ้โหนี่กินง่ายเหลือเกินนะครับนี่คือเดินไวนะครับแม้แต่ออนไลน์ก็ยังเผลอนะครับให้กินแรกได้กินสามเลยนะครับ ก็คงจะ ชนะอีกสำหรับ หมากฮอตคนนะครับ คงจะชนะชนะออนไลน์ในกระดานที่ สองนี้นะครับอันที่สามครับกระดานที่สาม ครับ เป็นกระดานง่ายๆนะครับพี่น้องก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับอืม กระดานที่สามนี้ หมากฮอตคนกำลังชนะหมากฮอตออนไลน์นะครับ จัดการเลยครับ ขึ้นนำสองศูนย์ครับนำห่างออกไปสองศูนย์ กระดานที่สี่เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ มหาเก้าเล่าเรื่องก็จัดฮอต ทุกวันนะครับ อ้าว นะครับโยนกินสามอีกนะครับโอ้โห ออนไลน์บางทีก็ตั้งหมากไว้อ่อนนะครับอ่ะไม่เป็นไร สำหรับ ผู้เล่นมือใหม่ก็ ใช้โปรแกรมนี้ได้นะครับ อืม โอ้โหนะครับง่ายดายสำหรับกระดานนี้ครับ นำขาดสามศูนย์ มาเป็นกระดานที่ห้านะกระดานสุดท้าย เดินไวไม่ต้องหายใจนะครับ หมากฮอตไฟเตอร์เดินไวหัวใหญ่ เนี่ยครับออนไลน์ขั้นเทพเป็นอย่างนี้นะครับ แหลกกินสอง อืม ไปแล้วครับ อืม อืม ด่านนี้เป็นไงครับ ของฮอตครับ ตามกิน ตาสิบหก กิน เออ ถูกใจนะครับกินฟรีครับ อะไรกิน อ่า กลัวอะไรกินนะครับ รอดักกิน อืม ก็จะเป็นฝ่ายชนะ สำหรับหมาก หงายในกระดานนี้นะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านครับพวกกำลังจบเกมใน กระดานที่ห้านี้นะครับ อ่ะเข้าไปแล้วครับไปเข้าฮอตอีกครับ อันนี้เกมง่ายๆนะครับไม่ซีเรียส เอาง่ายๆนะครับ เข้าฮอตครับ อืม ครับขาฮอตครับน่านะครับ กินนะครับ ขาลอยครับสี่ศูนย์ครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับสวัสดีครับ